Jesus, you're always with me.
สวัสดีคนท่านเราอยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยวันนี้เรามาแนะนำสเปคของตัว TECNO CAMON สิบสี่ Pro ห้าจี รุ่น ห้าจี เนี่ยแตกต่างกับตัวรุ่น สี่จี แค่ ซี พี ยู เท่านั้นเองนะครับผมเนาะโอเคเราบอกสเปคของตัวรุ่น ห้าจี กันก่อนแล้วกัน รุ่นนี้เนี่ยจะใช้หน้าจอเป็น panel AMOLED ขนาดใหญ่ด้วยทุกคนอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอโค้งแบบ สามดี แถมรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย ส่วนสเปคของทางด้านกล้องเนี่ย กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ความใหญ่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วเลย ใช้เซนเซอร์เป็นของ Sony LYT เจ็ดร้อย ซี ซึ่งเป็นระดับท็อปเลย ส่วนอีกตัวเลนส์นึงก็คือเลนส์อัลตราไวด์แปดล้านพิกเซลนะครับผม เออ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซล รุ่นนี้รองรับลำโพงสเตอริโอรอบทิศทางด้วยทุกคน แถมรุ่นนี้ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็ ไอ พี หกสิบเก้า ด้วย ส่วนรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นอื่นรองรับไร้สายนะครับผม ส่วนทางด้านของ ซี พี ยู รุ่นนี้จะใช้ MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย แต่ถ้าเป็นรุ่น สี่จี จะใช้ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultra ซึ่งจะแรงกว่าตัว ซี พี ยู จี หนึ่งร้อย ธรรมดาทั่วไป โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปค แล้วก็บอกข้อดีข้อเสียมีอะไรยังไงบ้าง อ่าโอเคเลยเริ่มต้นที่รุ่นนี้จะมีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอพร้อมกับสแกนใบหน้าซึ่งปลอดภัยไม่ต้องห่วง แล้วก็รุ่นนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับปุ่มพิเศษก็คือปุ่มที่เอาไว้เรียก เอ ไอ หรือว่าเราไปตั้งค่าอะไรก็ได้ เออแต่ว่า เอ ไอ รุ่นนี้ฉลาดมากทุกคนก็สามารถเข้าแอปต่างๆได้ก็คือตั้งค่าเอาเองแล้วกัน หรือว่าเราพูดจาก เอ ไอ ไปเลยว่าหาอันโน่หานี่หานั้นได้ เดี๋ยวเปิดดูช่อง Sumet IT ให้หน่อยอาจจะขึ้นจริงๆ ถ้าใครดูช่องไหน เออ แล้วก็เพิ่มเติมส่วนเซ็นเซอร์กล้องเนี่ย เป็นเซ็นเซอร์ของ SONY กันน้ำกันฝุ่นอีกเป็น ไอ พี หกสิบแปด กับ ไอ พี หกสิบเก้า ก็เขาเขียนมาอย่างนี้เนาะ แถมรุ่นนี้จอโค้ง สามดี ซึ่งบอกเลยว่าเรียบหรูใส่เข้าไปอ่ะ คนดูไม่ออกแน่นอนว่าเราเอ้ย เราซื้อมือถือราคาไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะ เออ แถมมาพร้อมกับหน้าจออัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามาจะเป็นรุ่น สี่จี ก็จะแตกต่างกับรุ่น ห้าจี นิดนึงตรง ซี พี ยู จะใช้เป็น Helio จี หนึ่งร้อย Ultra ซึ่งแรงกว่า ซี พี ยู จี หนึ่งร้อย ทั่วไปนิดนึง แล้วก็ใครที่อยากซื้อไปเล่นเกมคือไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าทาง Tecno เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมด้วย สาย gaming ก็ซื้อได้ เพราะว่า ซี พี ยู เขาแรงนะ เออ ก็ ซี พี ยู เนี่ยแรงกว่าตัว Helio จี หนึ่งร้อย ทั่วไป ก็รุ่นที่ใช้ Helio จี หนึ่งร้อย ก็จะมี เอ่อ Infinix ห้าสิบ Pro Plus ซึ่งผมทำรีวิวไปในช่องแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวใส่ link ไว้ด้านล่างนะใครสนใจไปดูคลิปเก่าซะ เปรียบเทียบสเปคนิดนึงราคาไม่ห่างกันมาก เออ แต่ว่าตัว Tecno เนี่ยจะมีระบบระบายความร้อนที่ดีกว่า ก็จะเรียกว่า Super Cooling ซึ่งบอกเลยว่าสามารถลดความร้อนได้จริง ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าลดเท่าไหร่ อืม ก็เนี่ยบอกเลยว่า สิบเอ็ด ชั้นในการลดความร้อนต่างๆ นานาเขาบอกมาอย่างนี้เลยในสเปคที่ผมตรวจมานะ เออ ส่วนนี้บอกเลยว่านำส่งความร้อนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ช่วยระบายความร้อนได้อย่างยืดหยุ่น อ่า เราเล่นเกมฟังเพลงหรือว่าเราถ่ายรูป การถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยทุกคน คือกินแบตเตอรี่กิน ซี พี ยู ความร้อนมากเหมือนกัน เออ แถมลืมบอกไปว่ารุ่นนี้ถ่าย อ่า มีกันสั่นเป็น โอ ไอ เอส มาให้ด้วย แล้วก็มีกล้อง เอ ไอ เออ เอ ไอ นี่คือจุดเด่นจุดชูโรงของรุ่นนี้เลย ก็สามารถใช้ เอ ไอ ได้ อ่า แทบทุกอย่างเลย เออ Google เรียก Google อะไรต่างๆได้หมดนะ แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับการที่เราประชุมอยู่ อ่า เราเปิดเครื่องอันนี้เลยในการสรุปประชุมก็ทำได้ อืม เพิ่มเติมอีก ความคมชัดในการถ่ายรูปสำหรับ เออ สายที่อยากถ่ายรูป มี เอ ไอ ช่วย เออ ก็คล้ายๆกับตัวที่ผมใช้อยู่ แต่ว่าผมไม่อยากพูดรุ่นอะไรนะ ก็ราคาห่างกันนิดนึง แต่ว่าอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มในเรทราคาของเขาเนาะ เจ็ดพันสามร้อย บาท เฮ้ย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอโทษครับ ส่วนทางด้าน การใช้แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขารับประกันชัวร์ๆ อย่างต่ำเนี่ยแบตเตอรี่ใช้นานถึง ห้า ปี คือไม่พังไม่อะไรนั่นเอง ไม่ใช่ใช้ชาร์จแค่เดียว ห้า ปีไม่ใช่นะ แล้วก็ใครสายคอนเทนต์สามารถดูวิดีโอต่อเนื่องได้ สิบเอ็ด ชั่วโมงจุดห้านาที ใช่ คือนานมากๆ แล้วก็ค่าชาร์จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้นเอง ซึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบสาม นาที ซึ่งเร็วมากๆ อ๋อ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 15 ก็ไม่ต้องห่วงแน่นอนทุกคน อัปเดต patch ความปลอดภัยต่างๆ นานา ห้า ปีนะคน ยาวๆเหมือนกัน แล้วก็สายที่ชอบทำโทรศัพท์หล่นต่างๆ นานา คือไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขามีการ test ระดับเกรดทหารมาแล้วด้วยว่าถึง เอส จี เอส ห้า เลย ซึ่งทน ห้า ดาวเต็มๆ จัดเต็มแน่นอน ลองไปโยนทิ้งกันได้ ใครๆซื้อแล้วบอกผมด้วยนะอ๋อโอเค เรื่องสีเกือบจบคลิปแล้ว ก็จะมีสี Galaxy Black แล้วก็จะมีสีทะเลสาบ Emerald Green นะครับผม โอ้โห เอาไง อ่านยากที่เปกชื่อเขา แล้วก็จะมีอ่าธารน้ำแข็งสีขาวด้วย เออเราแปลภาษาไทยเลยง่ายดี ก็ทั้งสามสีนี่คือสวยทุกสีเลยนะครับผมถ้าใครสนใจเดี๋ยวใส่ link ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเข้าประเทศไทยแล้วนะ เข้าแล้วแหละ ก็เดี๋ยวใส่ link ไว้ด้านล่าง ใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่แล้ว link เนี่ยจะอยู่ในตะกร้าหรือว่าอยู่ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็โอเคขอจบคลิปเท่านี้นะทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญเลยหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ดูช่องทางไหนก็แล้วแต่เหมือนเดิมเลย มาดูในบ้านแดงผมได้นะครับผมนะ ตอนนี้บ้านแดงเราคลิปลงตลอดแต่เหมือนบ้านร้างไปแล้วครับ เออก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันบ้างนะครับผมเนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะไม่ต้องห่วงคลิปต่อให้เก่าขนาดไหน ผมก็อ่านนะผมก็จะมีคำคลิป ตอบโต้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมก็ใครที่ขออะไรมาเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ตอนนี้ติดงานอยู่เออก็โอเคครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับ อย่าลืมมาดู YouTube กันบ้างนะครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็ โอเค